วันนี้ก็มาพบกับพี่กันแล้วนะฮะซัมมี่นะครับผมกับเกม Rov นะในโหมด Carano Chess นะครับมาดูซิว่าเราจะ สามารถขึ้นคอนได้หรือเปล่านะครับเหลืออีกประมาณ 8 คะแนนนะครับติด1ใน4ก็ขึ้นได้แล้วนั่นเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมากะมาเล่น4 carry นะครับแล้วก็2 ฟอร์เรนนะครับ4 carry 2 ฟอร์เรนแล้วก็แบ็คเดียว อัพตัวกัน ตึกนะครับ2 ฟอร์เรนแล้วตอนนี้นะครับ ปึ๊บ หมุนกันดูซิมีตัวอะไรมามีเทลมาด้วยนะครับ ผมชั่งใจก่อนว่าจะเอาตัวอะไรออกดีวะ ผมขายวิลล่าทิ้งก่อน ผมเอาอันอินลงไปก่อนนะปุ๊บแล้วผมเอาเทลลงมาปั๊บปั๊บ เทลลงไปปุ๊บปั๊บโอเค แล้วก็เอาเป็น4 carry ก่อนละกันนะฟอร์เรนเอาไว้ก่อนครับ ส่วนเทลเนี่ยยังไม่มี combo นะเราก็จะเล่นเอลด้วยเป็น8นะครับเอลคลิกซี่ลงไปเป็น8นะ แล้วก็ถ้าเกิดมีเพท่ามาก็จะเป็น9ตัวนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมาก สำหรับผมเลยนะทุกคนนะ โอเคครับยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้ยมาหลอดฮะ แต่ผมมียอนอยู่นะผมยังไม่เท่าไหร่นะครับ ยังมียอนคอยใบ้ให้ดูนะครับ เปิดยอนยิงสวยครับผมเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็ไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ก็แพ้บ้างชนะบ้างนะครับเพราะว่ามันต้องเป็นสูตรนะบางทีนะให้แพ้ติดกัน3 ครั้ง5 ครั้งนะครับ โอเคโอเมน2ดาวแล้วนะครับแล้วก็ได้เทลมาอีก1ตัวนะครับ หมุนอีก1ครั้งนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผมอัพก่อน นะครับผมจะอัพตัวก่อนนะ ดูซิว่าผมจะได้เซตอะไรในการที่แบบว่า จะสามารถขึ้นคอนนะผมก็ รอนี่คนอื่นเขาขึ้นกันหมดแล้วนะครับก็ คือถามว่า ระหว่างเก่งนะครับกับดวงเนี่ยอันไหนสำคัญกว่ากันนะ บอกเลยว่าดวงฮะ คือเก่งเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มี carry มันก็จบนะฮะทุกคนนะ เก่งไม่มี carry ก็จบครับผม มันไม่มีทางที่โอกาสที่จะสามารถชนะได้นะถ้าเกิดไม่มี carry ให้ใช้เนี่ย นะครับเอ้ยไม่ใช่มี carry ไม่มี item นะครับเก่งแค่ไหนไม่มี item มันก็แพ้ครับแพ้สำหรับคนที่เขามีดวงและเก่งและมี item นะครับ คือแบบสมมุติเราเล่น carry เงี้ยแล้วแม่งมีแต่ของแท้งเงี้ยมันก็เล่นลำบากอยู่ใช่ไหม ก็ต้องมีดวงด้วยนะครับมีดวงนิดนึงนะ ส่วนเพท่า ผมก็อยากได้เพท่านะเนี่ยนะครับ โอเมนผมก็แบบ ยังไงวะแต่ผมขายโอเมนทิ้งแล้วกันนะผมเอาเป็นเพท่าแล้วกันนะ ทีครับโอเคได้เทล2ดาวแล้ว ถือว่าดีนะแต่ผมจะรีบอัพสล็อตนะครับ ให้มันขึ้นไปเป็นหน้าฮีโร่8นะครับฮีโร่8ตัวนะครับต้องรีบอัพขึ้นไป ผมจะเอาเพท่ามาคู่กับอานูอินเนี่ยผมขาดอานูอินตัวหนึ่งขาดแก๊ก2ตัวขาดนี่อีก1ตัวเป็น8ตัวนะครับ แต่ว่าผมจะไม่เอาเพท่าลงนะยังไม่เอาฟอร์เรนลงไปนะครับจะเอาคิกซี่ไป combo คู่กับเทวนัทก่อนนะครับ โอเคนะครับสวยครับ ส่วนของตีได้มานะครับก็เป็นมูไวกับคีนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา ตีไวดีกว่าครับ ให้เทลนะครับ ส่วนคีไม่ต้องนะโอเคนะครับได้อานูอิน3ดาวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ให้เทลนะปั๊บ ส่วนเวิร์คขาดเนี่ยเป็นเผ่าปีศาจนะผมก็สามารถที่จะ เอามันมาได้ครับเอามาแทนในนี่ได้นะ แทนแม็กได้นะถ้าเกิดว่าแม็กไม่3ดาวนะครับ หมุนทีนึงครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง up ขึ้น ไปนะครับถ้าเกิดแม็กไม่3ดาวนะผมก็จะเอาแม็กออกนะครับแล้วก็ปั้นเวิร์คขาดนะ <laughs> จะปั้นได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนนี้ fighter มันไม่ครบ4ใช่ไหมล่ะ fighter ไม่ครบ4นะครับมันได้แค่3ตัวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมได้ตัวยืนแล้วล่ะ2ตัวแล้วคือ กิลเดอร์นะครับกิลเดอร์กับทางด้านของ อานูอิน <coughs> ทำไมผมถึงถอยลูกลงมานะครับเพื่อที่ว่าให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมาล้วงลูกนะครับ เพราะลูกมันก็เป็นหนึ่งใน carry เหมือนกันนะทุกคนนะ หนึ่งใน carry เหมือนกันนะครับพวก assassin พวกอันนี้มันก็จะมาล้วงลูกนะครับ <laughs> มันก็จะทำให้เทลเราฟรีได้นะครับตัวอื่นอย่างฟรีได้นะผมถึงไม่เอาลูกนะครับเอาลูกขึ้นไปข้างบนนะครับ ไม่เอาลูกขึ้นไปข้างลงเพราะว่าลูกมันก็เป็นหนึ่งใน carry นะปกติเนี่ย <coughs> พวก assassin เนี่ยมันจะต้องมาล้วง carry ล้วง mage อยู่แล้วใช่ปะก็เลยต้องถอยลูกลงมานะเพื่อมากันเทลนะครับ เพราะว่าให้เทลนั้นได้ยิงฟรีนะโอเคได้ตัดเลือดกับ skill นี้มานะครับตอนนี้ก็ผมมีตัดเลือดอยู่อันนึงนะครับแล้วก็มีอันนี้นี้แต่ว่าผมมีของนี่อยู่มันก็ไม่ได้จำเป็นว่าผมจะตัดเลือดนี้มาใส่เทล ให้เทลนั้นยิงฟรีตัดเลือดไปอีกครับ <coughs> ให้เทลฟรียิงฟรีตัดเลือดไปนะครับไม่รู้จะเอาพลังงานนั้นมาทำอะไรนะ พลังงานนั้นมาทำอะไรก็ไม่ได้นี่ครับลิกเตอร์นะ แล้วลิกเตอร์มาครับผม หมุน2ทีฮะโอเคลิกเตอร์มาอีกหนึ่งตัวฮะ โอเคนะครับ ไม่แน่อาจจะเอาเป็นลิกเตอร์ลงไปแล้วก็เป็นคิกซี่นะครับเผ่าดวงตาฟอร์เรนก็ต้องใส่นะเป็น9ตัวนะครับ เป็นลิกเตอร์มันครบ4 fighter นะอันนี้ก็ซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะตุนไว้ในสล็อตก่อนนะไม่รู้ว่าตัวอะไรมันจะมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาไปท่าลงกัน <laughs> ชิบหายละสล็อตผมขึ้นเป็น8ตัวแล้วทุกคนนะผมลืมมองนะครับ ปากตอนนี้ครับเทลผมโดนล้วงอยู่โอเคได้ครับเรียบร้อยครับสวยชนะครับ สบายครับชิวๆนะ เป็นฟอร์เล่นแล้วนะครับ วันนี้ แต่ผมยังไม่ขายเวอร์ขาดนะทุกคนนะผมจะยังไม่ขายเวอร์ขาดยังไม่ขายอะไรทิ้งนะครับผมเพราะว่ามันไม่รู้ว่าลิกเตอร์จะมา2ดาวหรือเปล่านะ ก็จะดูไปก่อนนะครับลิกเตอร์เหลือกี่ตัวนะ ลิกเตอร์เหลือ7ตัวนะครับก็มีโอกาสที่จะได้อยู่นะครับโอ้ดูฝั่งอันนั้นนี่คิวเลนกับไฮยาเตะนะ ถามว่าไฮยาเตะเนี่ยควรปั้น3ดาวไหมถ้าเกิดมีโอกาสก็ควรปั้น3ดาวนะครับทุกคนนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสก็อย่าไปปั้นมันครับ เสียเวลา บอกได้คำเดียวว่าเสียเวลาครับผม เพราะว่ามันถามว่ามันเก่งไหมมันก็ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะสำหรับ ไอ้นี่นะครับสำหรับ ทางด้านของไฮยาเตะนะเพราะว่าเขาลด damage ลงมาแล้วทุกคนนะ ลด damage มันลงมาเหลือแค่เท่าไหร่เองเนี่ยดูเนี่ย เหลือ1,000นะ สู้ carry บางทียังสู้เพท่าสู้ mage ไม่ได้นะไฮยาเตะนะ ไม่เหมือนแบบ carry ตัวอื่นนะดูดิ เขาปรับมาเนี่ยโอ้โห1,400นะของยอนนะต้องเวล3เนี่ย1,400นะอันนี้ skill เนี้ยเท่ากับ skill 3ของไฮยาเตะ1,000คือตอนเนี้ยเป็นไฮยาเตะเนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบกากนะแต่ว่าสู้ไอ้นี่ได้นะทุกคนนะ สู้ไวโอเลตได้นะสู้น้องเนยได้นะครับผม กากแค่ไหนแต่สู้น้องเนยได้นะเพราะน้องเนยเป็นแบบเหมือน damage เบามากเลย และอีกหนึ่งตัวที่โกงก็เหมือนกันนะก็คือวิล่านะครับวิล่าก็แหม่โอ้โหแบบ จะพูดยังไงพี่เกก็โกงอะ โกงในระดับหนึ่งเลยแหละ นะครับสำหรับวิล่านะฮะ ใส่ของแข็งก็สักชิ้นสองชิ้นนะฮะ ถือว่าโกงนะคาเฟนี่มานะครับตอนนี้จะลืมไปเลยฮะ ลืมน้องคาเฟนี่ไปเลยครับส่วนน้องเทลเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูก่อนเหลือกี่ตัวนะ6ตัวแล้วยังไม่เอานะ เก็บไปก่อนนะตอนนี้ผมจะรีบอัพสล็อตขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมย้ายของมาใส่ให้กับเพท่าก่อน เอาพลังงานจากกิลเดอร์นะครับมาใส่ให้กับเพท่าเนี่ยเพท่าผมจะใส่ทันหรือเปล่านะ เอาตัดเลือดจากเทลนะครับมาใส่เพท่าปึ๊บได้หรือเปล่านี่ไม่ทันนะ ปึ๊บไม่ทันครับผม ปึ๊บโอ้จะเผา assassin ครับ นี่แหละตัวปัญหาครับผม ตัวปัญหาของทุกเผ่าครับคือ assassin ครับโอ้โหแล้วหายังไงเลยผมไม่ได้ดูด้วยนะว่าเขาไม่เล่นเผ่า assassin นะ โอ้ตายแล้วต้องจำไว้เลยนะเพราะถ้าเจอเผ่า assassin ไปแล้วจะไม่มีทางเจอซ้ำสองนะ แต่ก็เล่นเผ่า assassin กันเยอะอยู่นะ หาตัวแก้ทางยากเหมือนกันนะ assassin นะครับมันโดดมาหลังไง โดดมาหลังอะตัวที่แก้ทางของเผ่า assassin ก็คือเบลดัมนะคนนะ ง่ายๆเลยอะเบลดัมเลยอะ เอาเบลดัมมาใส่มันเลยครับผม แต่เดี๋ยวผมได้ max 3ดาวแล้วเดี๋ยว ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมหาลิกเตอร์ตัวกัน จะไม่มาครับผมอัพก่อน โอเคนะ ตอนนี้เราสู้ได้เกือบทุกเผ่านะยกเว้นเผ่าเดียวคือ assassin นะครับ เพราะดูตัวเรามีแต่ตัวบางๆนะเป็น carry 4ตัวนะทุกคนนะ carry 4นะ เพราะเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะต้องย้ายลงมาครับ เอาพวกตัวแถวหน้าของผมเนี่ยย้ายกลับลงมาให้หมดเลยครับ เพื่อที่มากันครับ กันอย่างเดียวอ่ะไม่มีอะไรมากครับ บอกคำเดียวเลยว่ากันอย่างเดียวฮะ นี่ใส่เธอไปครับผม ปึ๊บ โอเค คงจะไม่มีอะไรนะครับอัพอย่างเดียวครับ ผมอัพเกินไปรอบหนึ่ง ส่วนของนี้เราใส่เพท่าไม่ได้เพท่าไม่2ดาวฮะ ส่วนคีเนี่ยใส่ยอนก็ได้นะ เอาอันนี้ออกครับปึ๊บ เอาอันนี้มาใส่ก็ดีวะ เพท่านะเอาฮายาเตะเป็นตัวล่อครับผม โอเค ผมจะถอยเป็นทางด้านของ แม็กลงมาตัวฮะ แม็กลงมาตัวหนึ่ง แต่มันก็ต้องเดินไปหน้าอยู่แล้วปะวะ เออวะผมว่านะยังไม่เจอเผ่า assassin หรอกเพราะเพิ่งเจอไปครับ เพราะเพิ่งเจอเผ่า assassin ไปเมื่อกี้นี้ ปึ๊บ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  เอาฮายาเตะมาล้อตีนครับ เอาฮายาเตะมารับตีนครับทุกคนโอ้ยมาหลอดปาดแรง มาหลอดปาดแรงมากทุกคน ปึ๊บเรียบร้อยครับแพ้ฮะ ถือว่าสูสีอยู่นะ สูสีอยู่นะครับผมของใช้งานครับ ดูซิมีอะไรให้ผมใช้บ้างมาแล้ว สมุกเวกมาแล้ว ใส่คิดเลย ใส่คิดไอ้คันเลยครับผม ส่วนตัดเลือดจากอันนี้ก็เดี๋ยว ดูนะดูนะ อัพอัพโอเคมา มีโอกาสที่เราจะเจอทางด้านของ assassin นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ถอยลงมาให้หมดเลยครับผม ถอย carry ลงมาให้หมด อุดช่องไว้ครับผมย้ายมันมีที่นี่ปึ๊บ เอามันขึ้นไปนี่ ส่วนยอนเนี่ยจะ3ดาวหรือเปล่านี้ไม่รู้นะ ซื้อไปก่อนไฮจะเตะซื้อมาครับผม เปิกโอเค stun ได้ครับผม ยิงครับผมสวยเพท่าโดนเพท่าเป่าทีเดียวนี่ร้องไห้เดี๋ยวกูเนี่ย ยิงครับผมยิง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  ยิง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 โห หายจะเตะสู้หายจะเตะเวล2แซบสู้เทลเวล1ไม่ได้ทุกคน <laughs> หายจะเตะเวล2แทบสู้เทลเวล1ไม่ได้โอ้โห เกินไปนะ เกินไปเกินไป ผมอาจจะเอาไฮยาเตะออกก็ได้นะทุกคนนะ เอาไฮยาเตะออกครับ ถ้าเป็นไปได้นะจะเอาไฮยาเตะออก นะเพราะอะไรดูนะ ถ้าเกิดลูกไอเนี่ยไม่2ดาวเอาเป็นลิกเตอร์ลงไหมเอาเป็นไฮยาเตะออก เดี๋ยวนะผมเจอเผ่าอันนี้ไปมั่งแล้วนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าผมจะเจอกับ assassin หรือเปล่านะ ประเด็นเนี่ยคือไม่มั่นใจว่าจะเจอกับเผ่า assassin หรือเปล่า คิกซี่แล้วดูกันนะคิกซี่ได้หรือเปล่านี่ซื้อมาก่อนนะครับ ลิกเตอร์2ดาวครับโอเค ลิกเตอร์2ดาว ผมต้องเอาตัวไปค้ำไว้ตัวหนึ่งเอาเป็น นี่ดีกว่าปึ๊บสลับมา กิลเดอร์ขึ้นไปค้ำดีกว่า โอ้ยังไม่เจอครับโชคดียังไม่เจอเผ่า assassin นะ ปักปัก แต่ผมกำลังจะโดนบาดัมฝังครับทุกคนนะ เฮ้ย stun เทลฝั่งตรงข้ามได้2ตัวแล้วโอเคสวยเฮ้ยเทลมันไม่ stun จะบอกนะใส่นั่นใส่ทอยนั่นว่าแล้วไง ใส่ทอยนะอ้าวอ้าวอ้าวดูสิ ปึ๊บโอ้ยแพ้ครับ เพท่ามีเวทอันนี้เนี่ยมันก็โหสำคัญมากเลย ตาต่อไปอาจจะเจอ assassin ได้นะ ผมต้องเอาไฮยาเตะออกแล้วล่ะ ผมขายทิ้งเลยฮะไฮยาเตะไม่ใช้แล้ว ผมจะเอาลงเป็น4 fighter ครับทุกคนนะ ส่วนเทลเพท่าเนี่ยเอามาเลยฮะ เปิดขายไฮยาเตะทิ้งเลยฮะ เป็น4 fighter แล้วตอนนี้นะครับ ดูสินะเขามีคาเฟนี่นะครับแต่ผมจะโยก คิกซี่ออกมาทางนี้ฮะ โอเคแล้วก็เอานี้ลงมาตรงนี้ กีเด้ขึ้นมาตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ไม่มั่นใจนะครับว่าจะเจอหรือเปล่านะ แต่ผม stun มาหลอดได้ครับโอเคมาหลอดไม่มีทอยนะยังพอยื้อมาหลอดได้ครับผม stun ไปอีก stun อีกทีนึงสวย stun ไป stun ไป stun ไปโอเคตราบใดที่มาหลอดไม่โดด <coughs> ตราบใดที่มาหลอดไม่โดดผมจะ stun อยู่อย่างเงี้ยจนกว่ามันจะตาย <coughs> มาหลอดวิ่งมาแค่ให้ stun ทีเดียวครับผมทุกคนนะ แล้วนอกนั้นมาหลอดก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลยฮะ โดน stun รัวๆเลยฮะ โอเคเดี๋ยวตัวหลักๆของผมเนี่ยมีอยู่แค่นี้แล้วทุกคนนะเดี๋ยวผมจะหาครบ3ดาวนะไม่รู้ว่าจะครบ3ดาวหรือเปล่านะ ติด1ใน4แล้วก็ขึ้นคอนแล้วล่ะตอนนี้ติด1ใน4แล้วล่ะ อยู่อันดับที่2นะทุกคนนะ หาตัวอย่างเดียวครับช้อปปี้ฮะ ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งโอเค
The universe unfolds around.
หมุนอีกทีครับเผื่อเจอตัวเพท่าไป2ครับ โอเคเพท่าเหลือกี่ตัวนะ เหลือ6ตัวนะมีโอกาสเหมือนกันครับคิกซี่ก็มีโอกาสนะ ยอนก็มีโอกาสเทลก็มีโอกาสเทลหรือเปล่าวะเทลมีโอกาสแต่ลุกเดี๋ยวผมยังหาไม่เจอนะลุกเนี่ย ผมยังหาลุกไม่เจอนะ เดี๋ยวผมต้องย้ายตัดเลือดเนี่ย มาใส่ให้นี่ซะแล้วครับไม่ใส่ใครคิกซี่ฮะ คิกซี่จะได้ตัดเลือดนะเพราะว่ายอนเนี่ยไม่นี่แล้วล่ะ <coughs> ตัดเลือดให้ผมไม่ได้แล้ว เพราะผมมีฟอร์เรนอยู่ตัดเลือดอยู่ได้ไหมแค่สองฟอร์เรนนะครับ แต่ตอนนี้ผมกลัวเอา assassin สุดแล้วนะเอนโซ3ดาวครับทุกคน มีนี่ด้วยมาลอดด้วยนะ1 2 3 4 5 6อ่ะครบเลย6 assassin carry และ fighter แม่ง ลำบากอ่ะ ไอ้ลำบากไอ้นั่นไม่ลำบากธรรมดาด้วยลำบากตรงที่แม่งมีมาลอดนี่ไง ประเด็นคือมันมีมาลอดด้วยไงทุกคนไง นี่ก็ลำบากอยู่นะเดี๋ยวผมเอาใส่ให้กับอานุอินดีกว่า อานุอินผมอยู่ไหนวะ ใส่ดิกเตอร์ก็ได้นะเดี๋ยวผมโยกไอ้นี่ก่อนโยก item ก่อนนะทุกคนนะ เอามาใส่ให้กับทางด้านของคิกซี่ครับผม ปึ๊บ ส่วนแนวหน้ากิลเดอร์เนี่ยผมเอาออกเลยกอดสะท้อนเอาออกเลยฮะ เอามาใส่ให้กับแม็กครับ ให้แม็กยืดระยะผมให้หน่อย ให้ผมไม่ตายครับผม เอาลูกไว้ตรงกลางครับ โอเคเอาแอบแล้วกัน assassin อย่างเดียวไหมผมไม่ต้องห่วงฮะ เปิกเปิก เปิกย้อนทำหน้าที่ใบไปครับผม เปิกเปิกเปิก เปิกเปิกเปิก เปิกเปิก ปัญหาคือวีล่าอีกแล้ว ปัญหาคือวีล่าอีกแล้วครับทุกคน stun ไปเทลยิงเทลยิงวีล่าใส่อะไรเอาเนี่ยแพ้วีล่า stun ไม่ได้มันใส่ทอย โอ้โห ตัวสำคัญเลยเนี่ยบางทีนะครับวีล่านะมันโกงนะ ว่ามันสร้างความเสียหายจริงอะ่ะ ดูซิว่ามันเล่นเผ่าคู่อะไรไหมไม่ครับเป็นเผ่าวีล่าเผ่าปีศาจตัวเดียวโดดๆเลยฮะ ไม่มีตัวอะไรเลยฮะ item โจมตี item อันนี้มาครับ ตอนนี้ไม่เน้นแล้วนะ item โจมตีเน้นไปก็ไม่ได้ ชนะอะไรนะผมจะใส่ไปให้เอาอินเนี้ย เพราะว่าน่าจะเจอกับไอ้นี่แน่นอนแหละนะครับ เจอกับที่หนึ่งแน่นอนนะครับ assassin เนี่ยนะครับ เพท่า ลูกผมเนี่ยไอ้เทลผมคงไม่3ดาวแล้วทุกคนนะ ผมไปลุ้น2ตัวนี้ดีกว่าพวกคิกซี่พวกเนี้ยนะครับ กับเพท่า3ดาวคิกซี่3ดาว มาลูกยังนาได้อยู่นะยังได้อยู่ครับผม เจอ assassin แน่นอนครับ เจอ assassin แน่นอน ผมจะต้องเอาลูกมาล่อนไว้อะ นี่ไงมาแล้ว ปากเฮ้ยช้างมันล้างไม่ทันช้างมันล้างไม่ทัน ช้างมันล้างไม่ทันทุกคนโอ้โหแต่ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวครับไม่ไหวแพ้ฮะ โหดูบัตเตอร์ไฟ3ดาวชิบหาย <laughs> นะครับผมวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสู้ไม่ไหวฮะมีทั้งมาหลอดทั้งช้างชักหน้านะโหไม่ไหวจริงๆครับ damage ไม่พอนะ แล้วของแท้งก็ไม่มีด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับผม มันสู้ลำบากนะทุกคนนะสู้กับ assassin น่ะ นะครับหาตัวยากนอกจากเป็นเผ่าสะท้อน damage เนี้ยเผ่าสะท้อน damage สู้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันตีมาเนี่ยมันสะท้อน damage กลับไปเป็นเวทมนต์นะทุกคนนะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะกันแน่นอนอ่ะ นี่ ขนาดนี้เอาอัปเดตไป มีปัญหาเดี๋ยวโหล แล้วการขึ้นคอนผมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบาย